Your body's poetry, speak to me. Won't you let me be your rhythm tonight? Move your body, move your
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกน้อยดั้มซิ่งนะคะ ตอนนี้มุกเกาะ เดินรถมารอนะคะ กลัวพ่อขับแล้วมันติด <laughs> ก็ขับมาเกียร์สองสบายสบายนะไม่ต้องเหยียบเยอะ แต่ขับเกียร์หนึ่งติดแน่นอน ติดทราย ยังไม่เต็มค่ะ ใส่ไปจนสุดนู่นค่ะแล้วก็ เอาไปขาย ฉันจะได้พักเที่ยงแล้วบ่นี้ มุกต้องออกไปซื้อกับข้าวมาให้คนงาน ตอนนี้ก็ขึ้นมันเสร็จ แล้วนะคะเหลืออีกสอง สองกอง ไม่เต็มรถค่ะ นิดกว่า ก่อนหน้านี้ที่ขน อันนั้นมันหลายไร่เนาะ สี่ห้าไร่อันนี้มันไม่ถึง ก็รอดูค่ะว่าเขาจะ ให้ไปขายเลยหรือว่า รอขุดอีกที่หนึ่งใส่ให้มันเต็ม ร้อนมาก เดี๋ยวจะ วนรถออกมาฝั่งทางนี้ กลับออกไปนู่น มีแต่ดินทราย แต่อยู่นี่หัวใหญ่กว่า อยู่ ตัวสี่ห้าไร่อะตัวนั้น ได้เยอะนะแต่หัวมันไม่ค่อยใหญ่ ได้ เฉพาะใส่ไปหกล้อเที่ยวนั้นหนึ่งเที่ยวมันแปดตัน กว่าๆแล้วก็ใส่กระบะตามไปขายอีกนะคะ วันนี้ไม่ต้องห่วงค่ะยังไงก็ได้จอดรถทิ้งไว้โรงแป้งแน่เลย จะมีคนขโมยอะไรแต่งหนูไหมเนี่ย ใครจะไปนอนเฝ้ารถเนาะ ต้อง รอคิวอะเหมือนเราไปขายอ้อยอะเออ ต้องไปเอาคิวรอถ้าไปถึงช่วงที่เขารับรถแบบ เข้าพอดีไปทันคิว รถไม่ค่อยเยอะก็จะได้เทวันนี้เลยแต่อาจจะรอสองสามชั่วโมงถึงจะได้ลงนะคะแต่ถ้าไปช่วงที่เขา ติดคิวเหมือนวันนี้ติดคิวอยู่แล้วค่ะกระบะเอาไปแล้วเที่ยวหนึ่งตั้งแต่เช้า จนตอนเนี้ยบ่ายแล้วยังไม่ได้ลงค่ะ ถ้ากระบะเอาไปเมื่อเช้าได้ลงประมาณเย็น หกล้อมุกเอาไปเย็นนี้น่าจะได้ค้างคืนหนึ่งคืนได้เทพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็น่าจะไม่ใช่จะบ่ายถึงจะได้เท ต้องรอดูคิวอีกทีค่ะ ถ้าไปถึงรถเยอะมากก็อาจจะเห็นสองวันได้ <laughs> อาจจะต้องจอดรถไว้วันสองวันเลยนะคะ ต้องรอดูอีกทีดันเกียร์หก <laughs> รู้สึกว่าเสียงดุขึ้นนะคะ ดังมากด้วย ใส่ท่อเกลียวเพิ่ม เสียงดุกว่าเดิมค่ะ เหยียบตามตีนเลยนะ ทำปั๊มมาแบบรู้เรื่องอะ ขับ ขึ้นขับคือรู้เลยว่า เออ มันแตกต่างกันกับก่อนทำ อืม แต่ช่วงเกาะโบ เปลี่ยนจากท่อแป๊ดมาเกาะโบ เปลี่ยนเฟือง ตอนนั้นยังไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเท่าไหร่นะ ขอบคุณสำหรับคำทักทายนะ ว้าว สาวขับรถไถดันขึ้นห้าค่ะ ขึ้นหก ฝืนรถเกิน <laughs> จะถึงแล้ว โอ้ เจ้าสิแล่นไปทางใดของเจ้า แล้วก็ตำเสาไฟฟ้าดอก <laughs> ยังแต่คันน้อยๆอยู่ <laughs> อันนี้น่าจะมาเอาคิวตั้งแต่เช้านั่นเนี่ย เพิ่งจะได้พากันทยอยเทแล้วก็วิ่งรถเปล่าออกไป รอดูรถอีกทีค่ะ จะยังไง แต่ก็ไม่ได้เทวันนี้หรอก <laughs> แต่ว่ามันจะพรุ่งนี้มันจะได้เทไหม ต้องรอดูค่ะ ไม่ต้องสืบ โอ้โห ให้ต่อแถวไหนบ่นี่ ขับอ้อมก่อนค่ะ ไม่รู้ ให้ไปต่อแถวตรงไหนบ่ ว่าจะขี่เลยไปอีกแล้วค่อยไปหาต่อแถว แต่ว่ารถมันเยอะอะ แล้วเรารถใหญ่ด้วย กลัวมันไม่มีที่เลี้ยว ต่อแถวไหนวะ เดี๋ยวให้พี่สาวขี่มอไซค์ไปถามเขาก่อน เพราะว่าไม่รู้ว่ามันไล่ต่อถึงแถวไหน มันลานอีกต่อถึงแถวไหนนะคะ <laughs> กลัวหลง เอ้า คือมีรถปะยางมานำล่ะบัดนี้ แล้วรถปะยางเขาจะออกได้ไหมอ่ะ เอาเขามาปะยางคันนี้ มันหัวใหญ่โพดยางแตกเบิ่งพู้น จอดรอคิวอ่ะ เดี๋ยวไปเอา
ว่าจะกินเรื่องนางโต
ไปแลก <laughs> ไปแลกบัตรก่อน ในคันเขียวเราอยู่แถวไหน
นู่นแถวที่สองอยู่ข้างหลัง
<laughs>
ที่ป้าเห็นอยู่ว่างหันนะ
อันนี้ซ้ายมือนี่มันลานติเนาะ กูไม่รู้ว่ามันไล่ถึงตรงไหน กูไม่กล้าต่อแถว มีกี่แถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้โห อยู่แถวที่เก้า
แถวที่สองแถวที่สองข้างหลัง
พรุ่งนี้นู่นแหละ พรุ่งนี้แหละถึงจะได้เท โอ้ แล้วแถวละสิบคัน สิบคัน อืม